เก๋าดิจิทัล 4.0 สนับสนุนโดย
การท่องเที่ยวกับวัยเก๋าเป็นของคู่กัน แต่ถ้าอยากท่องเที่ยวโดยไม่ต้องเดินทางไกล ลองหยิบมือถือแล้วพิมพ์ค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพ ใน Google ก็จะมีหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจปรากฏขึ้นมา อย่างเช่น พิพิธภัณฑ์เหรียญ แต่ข้างในนั้นจะมีอะไรให้เราได้ตื่นตาตื่นใจบ้าง ติดตามได้ในเก๋าดิจิทัล 4.0 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลิตาอินทลิตาผุลลาภิวัฒน์พร้อมแล้วที่จะทำหน้าที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวดีๆ เด็ดๆ ให้กับวัยเก๋าของเราทุกๆท่านค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะขยับเข้ามาเที่ยวกันใกล้ๆหน่อย เอาเป็นว่าอยู่กรุงเทพมหานครกันเลยกันละกันนะคะ วัยเก๋าที่ชอบเรื่องของเงินเงินทองทองของเก่าของแก่แล้วก็รับประกันความประทับใจ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เราจะพามาเที่ยวที่นี่ค่ะ พิพิธภัณฑ์เหรียญตั้งอยู่ที่ถนนจักรพงษ์เขตพระนครนี่เอง ซึ่งเปิดตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกา เปิดทุกวันอังคารจนถึงวันอาทิตย์ พิพิธภัณฑ์เหรียญเป็นพิพิธภัณฑ์เปิดโดยกรมธนารักษ์ จุดประสงค์การสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็คือ เพื่อให้เราได้รู้จักกับเหรียญหรือเงินตราที่ใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันให้มากขึ้น เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีความทันสมัย ครบองค์ความรู้ที่สำคัญรอบด้านในเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะ มาเดินดูกันที่โซนแรกเลยนะคะ ซึ่งจัดแสดงภายใต้แนวคิดที่มีอยู่ว่า วิถีแห่งเงินตราสินล้ำค่าของแผ่นดินค่ะ เมื่อก้าวเข้าไปเนี่ยเหมือนกับเราหลุดไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของต่างประเทศเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีความทันสมัยมากๆ แถมสามารถมาเดินคนเดียวได้โดยไม่ต้องมีวิทยากร ผู้ที่เข้าชมก็สามารถเก็บความรู้จากพิพิธภัณฑ์ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย แถมที่นี่เขายังใส่ใจผู้เข้าชมในทุกกลุ่มด้วยนะคะ เพราะว่ามีการทำพื้นลาดสำหรับคนชราและก็ผู้พิการ แถมในแต่ละจุดของนิทรรศการนะคะ ก็จะมีป้ายอักษรเบรลสำหรับผู้พิการทางสายตาอีกด้วยค่ะ ในโซนนี้จะเป็นการจัดนิทรรศการถาวร ที่พาเราทุกคนย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเงินตรา ในห้องที่จำลองเป็นถ้ำโบราณ ตั้งแต่ยุคที่ต้องเอาหมูแลกไก่ หรือเอาของมาแลกเปลี่ยนกันเอง การเล่าเรื่องจะเล่าผ่านแอนิเมชัน 4 มิติ ฉายบนผนังถ้ำแบบ 360 องศา บอกเล่าจุดเริ่มต้นแห่งการแลกเปลี่ยนของสังคมมนุษย์ ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ก่อนที่มนุษย์จะรู้จักการนำโลหะมาใช้เป็นค่าเงินแลกเปลี่ยน โซนต่อมาในชั้นที่ 2 เป็นโซนนิทรรศการหมุนเวียน เป็นการแสดงเนื้อหาของเหรียญในทุกๆด้าน ตั้งแต่ยุคโบราณสมัยฟูนัน ทวารวดี และศรีวิชัย เราสามารถชมเหรียญในสมัยเริ่มแรกที่ปรากฏในพื้นที่ประเทศไทย ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือ เงินพดด้วง เงินพดด้วงก็คือการนำแท่งเงินมาขดกันเป็นวงกลม แล้วตอกตราสัญลักษณ์เข้าไป อาจจะเป็นรูปช้าง กระต่าย วัว หอยสัง มากกว่าหนึ่งด้านขึ้นไป เพื่อเป็นการป้องกันการปลอมแปลงเงิน พิพิธภัณฑ์เหรียญแห่งนี้นะคะ จะนำเสนอเรื่องราวของเหรียญในมุมมองที่แปลกใหม่ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่สื่อกลางของการแลกเปลี่ยนเท่านั้นค่ะ แต่ยังสามารถสะท้อนถึงวิถีชีวิต วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ความเป็นมาต่างๆ รวมไปถึงทางด้านศาสนาของคนไทยได้เป็นอย่างดี โดยจะเห็นได้จากงานพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ รวมไปถึงยังมีงานบวช งานแต่งงาน การโยนเหรียญเพื่อเสี่ยงทาย และยังมีการนำเหรียญใส่ลงไปในกระทงอีกด้วยค่ะ ปิดท้ายกันที่ชั้นที่ 3 โซนนักสะสมเหรียญจะชอบกันมากเป็นพิเศษ เพราะเป็นห้องเหรียญตามวาระ ให้เราเดินผ่านนาฬิกาเรือนยักษ์ เสมือนอุโมงค์เวลา แสดงทุกเหรียญที่ผลิตขึ้นในทุกยุคสมัย ตั้งแต่เหรียญแรกจนถึงเหรียญล่าสุด พิพิธภัณฑ์เหรียญเหมาะมากสำหรับวัยเก๋าเลยจริงไหมคะ เพราะลิตาเชื่อว่าต้องมีหลายเหรียญที่ทุกท่านเคยใช้กันมาแล้วในชีวิตจริง วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ในครั้งหน้าลิตาจะพาวัยเก๋าไปเที่ยวที่ไหนกันอีก ติดตามชมกันให้ได้ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรับชมเก๋าดิจิทัล 4.0 ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ Facebook เก๋าดิจิทัล 4.0 หรือที่ YouTube เก๋าดิจิทัล 4.0 นะคะ